ในรอบ 3 ปีของกุหลาบดำนะครับ
ทำเอาแฟนกีฬาการต่อสู้ถึงกับตัวเกร็งลุ้นกันจนเหงื่อออกมือสำหรับความเดือดรับศักราช
เคยขึ้นไป
อย่ากระพริบตาครับเพราะ
ใหม่ในศึก ONE Fight Night
หนักมาก
27 ด้านผลงานของทัพนักกีฬาไทย
ถึงมากที่สุด
ดีเลยนะครับว่านี่คือกติกามวยไทยครับไม่ใช่ MMA ครับแต่ว่าลีนิเกอร์นี่โอ้โหแบก
กุหลาบดำสจ. เปียกอุทัยเปิดฉากยกแรกกับจอห์นลินิเกอร์ที่กำลังมั่นใจตะลุยรวมหมัดหนักชุดใหญ่สมฉายากำปั้นหินผาสอยกุหลาบดำลงไปกองนับ 8ได้ก่อนในยกแรก
กุหลาบดำนะครับของสองหมัด โดนไปก่อนนะครับจอห์นลีนิเกอร์ครับหมัดขวาอัปเปอร์คัตซ้ายหล่นเลย
นะครับ
ใช่ครับแต่ว่ายังนอนหลับไม่สนิทลุกขึ้นมาครับกุหลาบดำครับ
โอ้โหนี่
เยอะแยะ
ซ้ายอุกกาบาตจะได้บวกหรือเปล่าครับนี่ฮะต้องหาจังหวะบวกยังเซอยู่ยังเซอยู่ครับโอ้โหครับยังมีโต้อยู่แล้วครับตอนนี้คือเอามาคัดแม่โดนอีกแล้วครับกุหลาบดำ
กำปั้นขวานะครับคือขวา
ส่วนยกที่เหลือกุหลาบดำเริ่มตั้งหลักได้จึง
ที่ซ้ายนำมาก่อน
แล้วครับเตะซ้ายครับเตะซ้าย
เร่งเครื่องปล่อยอาวุธครบมือเพื่อไล่ทวงแต้มคืนทำเอาจอนจำใจต้องเป็นพ่อบุญลับอย่างไร้ทางเลือกจบครบ3 ยกความพยายามของกุหลาบดำสำลิด
ซ้ายมาโดนกับปั้นซ้ายของกุหลาบดำครับนี่ครับ เนี่ยครับดูครับ ทนจะทนได้นะ
ทันไม่ทัน
ผลพลิกสถานการณ์กลับมาชนะคะแนนได้อย่างเอกฉันท์
นั่นแหละครับโอ้โห